ดูช่องเจ็ดตรวจการบ้านชัชชาติ ท่ามกลางเสียงซุบซิบ ทีวีช่องใหญ่แถวแถวเกษตรนวมินทร์ถูกเซ้งไปอยู่ในมือนายทุนกลุ่มใหม่แล้ว และแว่วๆอาจจะมีการเลิกจ้างพนักงานแบบล้างสต็อกกันเลยว่างั้น แต่ที่หมอชิตวิกช่องเจ็ดกลับคึกคักมีชีวิตชีวา และหลังประกาศเปิดละครใหม่กว่า ยี่สิบ เรื่องข่มช่องอื่นจนเป็นที่ฮือฮา ล่าสุดก็ได้จับมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์และศูนย์สื่อสารองค์กรจุฬาร่วมกันทำคอนเทนต์ใหม่ชื่อ The Crack Hunter หน่วยล่ารอยร้าวในรูปแบบการนำเสนอการแก้ไขปัญหาอาคารร้าวที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว โดยทีมวิศวกรมากประสบการณ์คณาจารย์และนิสิตวิศวะจุฬาที่สนธิกำลังกับทีมช่างผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่ตรวจสอบและซ่อมแซมอาคารที่ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสีเหลืองให้สามารถกลับมาเปิดใช้งานเข้าอยู่อาศัยได้อย่างปลอดภัยโดยในแต่ละตอนผู้ชมจะได้ติดตามภารกิจกู้รอยร้าวที่แตกต่างกันซึ่งรายการหน่วยล่ารอยร้าวนี้พร้อมจะเสิร์ฟส่งมอบความรู้แรงบันดาลใจแก่ผู้ชมทั้งเกร็ดความรู้ที่นำไปปฏิบัติได้จริงและตัวอย่างการทำงานเพื่อสังคมผ่านทีมอาสาสมัครที่ทุ่มเททั้งความรู้และแรงกายเพื่อคืนความมั่นคงปลอดภัยให้กับประชาชนผู้ประสบภัยทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาประเดิมตอนแรกวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี เฝ้าติดตามดูได้เลย อ้าวแล้วนั่นหลังเฝ้าติดตามดูการทำงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์มาเกือบจะสามปี วานซืนอาจารย์เดชาสิริพัฒน์ ประธานมูลนิธิข้าวขวัญได้โพสต์เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อีกหนึ่งปีหนึ่งเดือนก็จะครบวาระผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้ว จึงมีข่าวจากผู้ว่าคนปัจจุบันคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ในเรื่องนี้สรุปความได้ว่าประเมินผลงานตนเองได้ห้าจากสิบและแบ่งรับแบ่งสู้เรื่องลงสมัคร หากแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือมีผลงานดีและจะลงสมัครต่ออีกสมัยแน่นอนความจริงคุณชัชชาติน่าจะให้คะแนนผลงานตำแหน่งผู้ว่าได้ง่ายเพราะมีตัวชี้วัดนั่นคือนโยบาย สองร้อยยี่สิบสี่ ข้อที่สัญญากับชาวกทมเอาไว้ช่วงหาเสียง หากทำได้ทั้ง สองร้อยสิบสี่ ข้อเป็นคะแนนเต็ม สิบ เต็ม สิบ ก็ดูว่าปัจจุบันทำได้สำเร็จกี่ข้อแล้วคุณชัชชาติประเมินตัวเองว่าได้คะแนน ห้า เต็ม สิบ แสดงว่าได้ทำสำเร็จไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ด ข้อต้องขอแรงชาวกทมโดยเฉพาะผู้ลงคะแนนให้คุณชัชชาติช่วยกันตรวจการบ้านว่าถึงวันนี้ผู้ว่าชัชชาติได้ทำตามนโยบายที่สัญญาไว้สำเร็จไปแล้วกี่ข้อกันแน่ยังมีเวลาตรวจการบ้านอีกหนึ่งปีหนึ่งเดือนก่อนการเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งใหม่หวังว่าชาวกรุงเทพมหานครผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคงตัดสินใจได้ว่าจะเลือกผู้ว่าแบบใดเช่นจะยังเลือกผู้ว่ากรุงเทพโดยใช้ความรู้สึกและตามกระแสเหมือนครั้งก่อนเวลาอีกปีกว่าคงพอสำหรับการย้อนกลับไปดูภาพที่สร้างขึ้นและงานที่ทำได้จริงดังคำกล่าวในภาษิตว่าหนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนนั่นเองครับใครจะตรวจก็ตรวจไป สำหรับผมเห็นจะไม่ตรงไม่ตรวจดอก แต่อยากให้คุณชัชชาติช่วยกรุณากางผลงานที่คิดว่าทำได้สำเร็จแล้วนั้น ให้ได้ดูได้เห็นหน่อยเป็นไร อย่างที่อาจารย์เดชาว่าให้คะแนนตัวเอง ห้า เต็ม สิบ แสดงว่าทำสำเร็จไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ด ข้อ จากนโยบายที่ประกาศไว้ สองร้อยสิบสี่ ข้อ งั้นก็แจงรายละเอียดอธิบายมาเลยมีอะไรบ้าง ผมนั้นบอกตามตรงเห็นผลงานเด่นของผู้ว่าก็เฉพาะการจัดเทศกาลกรุงเทพกลางแปลง ที่นำหนังมาฉายกลางแปลงให้คนเมืองกรุงดูฟรีเท่านั้นเอง อ้ออีกหนึ่ง ไม่รู้นับเป็นผลงานหรือเปล่า ก็การที่รับบริจาคเอาตัวเงินตัวทองหรือตัวเหี้ยจำลองจากศูนย์การค้าซีคอนบางแคมาตั้งเด่นสง่าอยู่ที่สวนลุมพินี ไหนว่าเพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้รู้ว่าณจุดนั้นเป็นที่กินที่อาศัยของเหี้ย จะได้ไม่ต้องเดินตระเวนหาให้เสียเวลาสำหรับผู้ที่อยากพบเจอเหี้ย เนี่ย พูดไปแล้วจะเชื่อไหม คอลัมน์ วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน